สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องฟังก์ชันกำลังสอง รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน นำเสนอคุณครูนฤมล ใสสาลี สมาชิกภายในกลุ่ม นายรัชชานนท์พิมเก เลขที่ หก นางสาวกัญจนพรบุญโพ เลขที่ สิบสี่ นางสาวธมนวันแพรไทยสงฆ์เลขที่ สามสิบสี่ นางสาวศิรการอันพินิจเลขที่ สี่สิบเอ็ด นางสาวสุนิสานามูล เลขที่ สี่สิบสอง นางสาวอาทิตยายศสง่าเลขที่ สี่สิบสาม ค่ะ
ฟังก์ชันกำลังสองคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริง โดยที่ a ศูนย์กราฟของฟังก์ชันกำลังสองจะเป็นรูปพาราโบลา รูปแบบฟังก์ชันกำลังสองมีสองรูปแบบ เช่น
หนึ่ง รูปแบบมาตรฐาน รูปแบบมาตรฐาน y เท่ากับ a x ลบ h กำลังสอง บวก k สอง รูปแบบทั่วไป รูปแบบทั่วไป y เท่ากับ a x กำลังสอง บวก b x บวก c
ตัวอย่างนะคะ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง a เท่ากับสอง b เท่ากับศูนย์ c เท่ากับหนึ่ง ค่า a มากกว่าศูนย์เป็นกราฟพาราโบลาหงาย จุดยอดคือ h เท่ากับลบ b ส่วน สอง a h เท่ากับลบศูนย์ส่วนสองคูณสอง h เท่ากับศูนย์ k เท่ากับสองคูณศูนย์กำลังสองบวกหนึ่ง k เท่ากับหนึ่งค่ะ สรุปนะคะ สมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k มีจุดยอดเป็นศูนย์คู่ k เสมอ จากสมการ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง จะมีจุดยอดคือศูนย์คู่หนึ่งค่ะ
พวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังจนจบ ขอบคุณค่ะ